รายงานการศึกษาเรื่องสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของข้าราชการตำรวจของคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยงานราชการในบังคับ บัญชาของนายกรัฐมนตรีมีกำลังพลข้าราชการตำรวจจำนวน 200,000 กว่านาย ทำหน้าที่สำคัญในการรักษาความปลอดภัยขององค์พระมหากษัตริย์พระราชินี พระรัชทายาทพระบรมวงศานุวงศ์ผู้แทนพระองค์ และพระราชานุตุกะ รวมถึงการดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยของประชาชนและความมั่นคงของราชอาณาจักร การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจถือว่ามีความสำคัญยิ่งต่อการปกครองสถาบันและ ความสงบสุขของสังคม อย่างไรก็ตามสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ ของข้าราชการตำรวจ ซึ่งกำหนดไว้ ตามคู่มือสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของข้าราชการตำรวจและระเบียบ สำนักนายกว่าด้วยการจัดสวัสดิการ ภายในส่วนราชการพ.ศ. 2547 ซึ่งมีการปรับปรุงครั้งล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2554 นั้นพบว่ามีความ ล้าสมัยไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและภารกิจที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบันเช่น เงินเพิ่มประจำตำแหน่ง ค่ารักษาพยาบาล ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปราชการเป็นต้น ด้วยเหตุนี้คณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร จึงได้มีมติ ในการประชุมครั้งที่ 10 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2567 ให้ตั้ง คณะอนุกรรมาธิการ เพื่อพิจารณาศึกษาสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของข้าราชการตำรวจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษา 1. สภาพปัญหาของสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่มีอยู่ 2. แนวทางการพัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสมกับ สภาวะการปัจจุบัน ในการนี้ คณะอนุกรรมาธิการได้ดำเนินการเก็บข้อมูล โดยวิธีการหลายรูปแบบได้แก่ การประชุมรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น หน่วยงานในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมธนารักษ์ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล การรถไฟแห่งประเทศไทยและชมรมพนักงานสอบสวนตำรวจเป็นต้น การเดินทางไปศึกษาดูงาน ในพื้นที่ต่างๆเช่น จังหวัดสุโขทัย จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้น รวมทั้งการสำรวจความคิดเห็นของข้าราชการตำรวจผ่านแบบสอบถามออนไลน์และการสแกน QR Code ตลอดจนได้รับการทบทวนจากเอกสารต่างๆเช่นประกาศระเบียบ มติคณะรัฐมนตรีหนังสือเวียนงานวิจัยและคู่มือที่เกี่ยวข้อง ผลการศึกษาพบว่าปัญหาหลักของสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของข้าราชการตำรวจได้แก่ 1. การขาดแคลนกำลังพล ในหลายสายงานเช่น สายงานสอบสวนและอำนวยการ 2. เงินค่าตอบแทนและเงินประจำตำแหน่งที่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่น ในลักษณะงานใกล้เคียงและบางตำแหน่งไม่ได้รับ สิทธิประโยชน์ดังกล่าว 3. ค่าตอบแทนการสอบสวนคดีอาญาไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพ 4. สภาพสถานีตำรวจและที่พัก สวัสดิการ ชำรุดทรุดโทรม และไม่เพียงพอ 5. อุปกรณ์ปฏิบัติงานเช่นคอมพิวเตอร์ชุดต่อพ่วงอยู่ในสภาพที่เก่า 6. ปัญหาหนี้สินของข้าราชการตำรวจ และการจัดสวัสดิการเครื่องแต่งกายที่ไม่เพียงพอ สำหรับ แนวทางการพัฒนาสวัสดิการ คณะอนุกรรมาธิการเสนอให้มีการปรับเงินเพิ่มพิเศษ ให้เท่าเทียมกันทั่วประเทศ จัดหาที่พัก ทั้งสำหรับข้าราชการที่ปฏิบัติงานและผู้เกษียณเพิ่มอัตรากำลังพล โดยเฉพาะตำแหน่งสอบสวน ปรับเพิ่ม ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พัก ในอัตราไม่น้อยกว่า30%จัดสรรงบประมาณค่าน้ำมันให้สอดคล้องกับภารกิจและพื้นที่ปรับค่าตอบแทน สอบสวนคดีอาญา จัดสรรสำหรับค่าใช้จ่ายในดำเนินคดีและจัดหา วัดประจำจังหวัดเพื่อใช้เป็น ฌาปนสถาน ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการเห็นควร มีข้อสังเกตให้คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรทราบและ ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ระยะที่1คือเร่งด่วน ให้การสนับสนุนงบประมาณจัดซื้อยุทโธปกรณ์เครื่องแต่งกาย สนับสนุนงบรับสำหรับภารกิจเฉพาะกิจ ขยายโครงการสร้างที่พักอาศัย แก้ปัญหาขาดแคลนกำลังพล ปรับเพิ่มค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าน้ำมัน ปรับเงินประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนพิเศษ และค่าเสี่ยงภัย รวมถึงปรับเพิ่มค่าตอบแทนของพนักงานสอบสวน สืบสวน ป้องกันปราบปราม จราจร และอำนวยการให้เหมาะสมกับภาระงานและความเสี่ยง ระยะที่2เป็นระยะที่ไม่เร่งด่วน เป็นการสร้างแรงจูงใจด้านค่าตอบแทนและโอกาสความก้าวหน้าในอาชีพ เพื่อลดการโยกย้ายและการลาออกของราชการ ระยะที่3ดำเนินการตามกรอบเวลา การกำหนดงบประมาณเฉพาะสำหรับการดำเนินคดี การจัดหาวัดประจำจังหวัดเพื่อเป็นฐานะประฐาน ทั้งนี้ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการดังกล่าวข้างต้น มีเป้าหมายหลักในการยกระดับคุณภาพชีวิตของข้าราชการตำรวจ เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานหน้าที่ และสร้างความพร้อมในการดูแลความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปครับ